ามตัวเด้อ
แตกแตกสามตัวเด้อ FC น้องแต่บอกแตกสามตัวนะครับ
ตัวใดตัวใด
จ้ะขอให้แตกสามตัวเด้อนี่คำ
เลขตรงเลขที่น้อง
คำคูณคำคูณเด้อรถคันนี้เด้อคำคูณเด้อนี่ เพราะว่าเคยเคยแตกมาแล้วห้าศูนย์สามเนาะ
คำคูณแมันบ่ค่ะ ค่ะ
จ้ะเคยแตกมาแล้วเฮ็ดเถียวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บ่เด้อนี่ เพราะว่าเคยเคยแตกมาแล้วห้าศูนย์สามเนาะ
คำคูณแมันบ่ค่ะ ค่ะ
จ้ะเคยแตกมาแล้วเฮ็ดเถียวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บ่แบบขึ้นเอาเองเลย ก็สิว่าเตียนมันเปียงเนาะเขาเอิ้นไอ้พาเบรกเบิดเลยอย่างนี้ล่ะขับรถจนอันืนี้มาที่นี่พ่อมามื้อนี้เนาะค่ะมาเว้าเรียงว่า
อ ม
อ่า มันมันบ่มีอันผู้เว้าแค่กันแค่ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ว่าโทรมาหาผมว่าพี่พ้องผมว่านี่เฮ็ดจังไดน้อจังสิมีอันผู้วาจั่งซี้บัดนี้ก็เลยบอกว่าเออคันมันยากแล้วก็ก็บ่ต้องเอาก็ได้ดอกว่าซั่นค่ะบ่มีว่าจั่งซี้เนาะ
ผู้ฮือประทัดน้องแต้ว
เทิงผู้เทิงประทัด
ทั้งผู้ทั้งประทัด
อ๋อเหรอ
จุดนำกัน
จ้ะ พันพ่อเว้าปึ๊บแหมแค่แต้วแบบลั่นปากคือยังเพิ่นรับรู้อีหลีเด้ค่ะ
อืม ค่ะ
แค่แต่บอกว่าเออบ่เป็นหยังดอกจั่งซั้นเราก็บ่ต้องเอาดอกค่ะมันหายากเนาะว่าซั่น
ค่ะ
ขี่มาดีๆค่ะบ่มีแบบอาการอิหยังเลยสิฮอดศาลศาลเฮาแล้วนี่ ประมาณโลนี่แหมสิฮอดแล้ว
อืมค่ะ
อยู่บ่อยู่รถคึกๆๆๆไปเอาเองเฮ้ยว่าซั่นดอกเป็นอิหยังว่าซั่นดอกอยู่บ่อยู่ลองมาเบิ่งเอารถยางแตกได้จั่งใด
ตอนหลัง
รถยางแตกพี่น้องค่ะ
มันทรายบ่
รถทรายทรายค่ะทรายใครอยู่หนูมาบ่เฮียงหนูขับรถมาแค่60หนึ่ง
ทราย ขับเองแม่นบ่
แม่นค่ะขับเองค่ะ
เอาเดี๋ยวดูทะเบียนรถหน่อย
ค่ะนี่ล่ะล้อนี่
เอานี่บอก
ล้อล้อท้ายบ่
เนี่ยค่ะล้อท้ายเนี่ยค่ะ
โอ้ ทะเบียนรถ โอ้รถน้องแต้วนะคะ คันนี้
คันนี้เลย
ล้อนี่เลย
นี่ล่ะขับมาดีๆครับ แบบจั่งใดล่ะบ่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 เป็นตาเป็นแหมก็สิว่าแหม
มาดูทะเบียนรถนะครับ
นี่ทะเบียนรถค่ะ
อ่ะดูทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
น้องเตวนะครับ FC นะครับ
แปดแปดศูนย์แปดโอ้แปดแปดศูนย์สาม
แปดแปดศูนย์สาม
เดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึงพี่น้อง
อืมเนาะ
ให้ FC ได้เบิ่งค่ะ หนึ่งสองสาม
จั่งใดจั่งซี้บ่
เคาะหน่อยน้องแต้วเคาะหน่อยเคาะเคาะทะเบียนรถหน่อยสามครั้งจ้ะ
ออกเด้อแตกเด้อแตกสามตัวเด้อ
แตกแตกสามตัวเด้อ FC น้องแต้วบอกแตกสามตัวนะครับ
ตัวใดตัวใด
จ้ะขอให้แตกสามตัวเด้อนี่คำ
เลขตรงเลขที่น้อง
คำคูณคำคูณเด้อรถคันนี้เด้อคำคูณเด้อนี่
คำคูณแมันบ่ค่ะ
เพราะว่าเคยเคยแตกมาแล้วห้าศูนย์สามเนาะ
ค่ะ
จ้ะเคยแตกมาแล้วเฮ็ดเที่ยวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บ่แน่เด้อค่ะนี่ เนี่ย
ล้อไหนน้องแต้วที่ยางรั่วที่มันนั่นรั่วที่ได้เปลี่ยน
นี่
ล้อนี่เลยเนาะ
แม่นค่ะ
แปดแปดศูนย์สามเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะแปดแปดศูนย์สาม
อันนี้คือขั้นที่ยางแตกนะคะท่านผู้ชม
ยางแตกล้อหลัง
แค่บอกว่าสิบ่เอาพลุมาให้เพิ่นกับไอ้ประทัดเนาะค่ะ แค่ส่ำนั้นล่ะค่ะเว้า
บ้านซ้ายไป
อันนี้ วางสายปึ๊บแหมปาฏิหาริย์อีหลียังว่าขี่รถมาสิฮอดแล้วก็สิว่าแค่บ่ถึงโลนี่แหมค่ะ
ค่ะ อืม
จั่งใดแค่ว่าโอ๊ยบ่เป็นหยังดอกบ่เอาบ่เอาพลุบ่เอาอันประทัดไปเพิ่นก็ได้ดอกว่าซั่นเที่ยวหลังเราจั่งอันนี้ก็ได้ว่าซั่น
ค่ะ อืม
อยู่ซื่อๆจั่งใดยังโคกๆๆๆว่าซั่นเฮ้อว่าซั่นรถเป็นอิหยังรถเป็นอิหยังดีนะหนูหนูบ่ขับแรงหนูขับแค่ 40
อืม อืม ค่ะ
คือยังมีอิหยังแบบ
ครับสี่สิบกับใครอยู่เนาะค่ะพี่น้อง
โอ๊ยคัน 80คัน100หนูบอกเลยว่า
แม่น
โอ๊ยตาย
บ่ย่างดอกเนาะ
บ่ยัง บ่แม่นหยังเด้อค่ะแค่แค่หนูว่างจากพี่พ้องเนาะว่าบ่บ่เอาก็ได้ดอกพลุ
ค่ะ
บ่เอาก็ได้ดอกพลุกับไอ้ประทัดให้เพิ่นเที่ยวหลังเขาจังว่าให้อ่าส่ำนี้เด้อพี่พ้องว่าซั่นว่างจากกันเนาะค่ะบ่
ค่ะ แล้วจะได้บัตรนี่
อยู่บ่อยู่รถแหม อันแบบที่แรกก็ก็ก็บ่ได้แบบบ่บ่มีบ่บ่มีแบบไอ้จั่งใดล่ะ
ยาง
มันบ่ได้เตือนบ่หยังเลยบ่รู้สึกบ่หยังเลย
ความรู้สึก บ่ได้รู้สึกว่าสิเป็นตาแตกเลยแม่นบ่
แม่นค่ะขับมาดีๆแล้วก็วางซื่อๆวางวางสายปึ๊บจั่งซี้อยู่บ่อยู่รถน่ะคึกๆๆๆๆๆว่าซั่นบัดทีนี้ควันแบบพุ่งเลย
ค่ะ อืม
บัดทีนี้เลยว่าเฮ้อเอาเหรอเด้อบ่แม่นแม่นแล้วบ่ซั่นแฟนหนูลงจากรถมา รถยางแตก
อืม
เออบ่แน่เด้อค่ะ
เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นพี่น้อง
แตกล้อหนึ่ง รถ รถ
แตกล้อหนึ่ง
รถรถก็สี่ล้อเนาะ
ล้อมันเป็นศูนย์เนาะ
สี่ล้อโอ้
รถสี่ล้อ
รถสี่ล้อแตกล้อสามศูนย์
ค่ะ
สามศูนย์
อ๋อสามศูนย์มันเหลือสามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์
เออใช่
สาม
เริ่มคิดไปรถสี่ล้อแต่ล้อหนึ่ง
แตกล้อหนึ่ง
เออมันยัง
ล้อก็ศูนย์กลมๆ
ค่ะ
สามเนาะ
แม่นค่ะเหลียสามกับทะเบียนรถกับสามศูนย์พอดี
มันเข้ากันกับตัวนี้ เออแมน
สามศูนย์พอดี
แมนอยู่
ค่ะจ้าแม่จ้าสวัสดีค่ะ
แล้วน้องแต้วแม่
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
น้องแต้วจุดธูปได้ตัวใดก็ค่ะเมื่อนี้ขอ
จุดธูปได้อ่าเก้าศูนย์เจ็ด
ตาเซ เก้าศูนย์เจ็ดมีศูนย์อีกแล้วพี่
ค่ะ
มีศูนย์แล้วศูนย์บ่ไปใส่เลย
น้อง
เก้าศูนย์เจ็ด
เลขมักจริงๆเลขตัวไหนนะน้องแต้วมัก
เก้าศูนย์เจ็ดนะคะ
เอาไปอย่างผ่านอีหยังเพิ่น
อีหลี
ว่าเป็นหยังค่ะ
มีไรสดเพิ่นก็เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่าเป็นหยังแมวเป็นหยังขึ้นรถเลยจ้ะแม่
จ้าเอาขอให้แตกสามตัวตรงเด้อขอให้
เอาน้องแต้วขอบคุณหลาย ๆจ้า
FC ของอ่า
ขึ้นรถเลยจ้ะอ่า
อ่าแต้วเนาะค่ะ หรือว่าพ่อปู่แล้วก็โดมเนาะค่ะอ่าขอให้แตกสามตัวตรงหรือสองตัวตรงเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากพี่ๆทุกช่องนะคะก็ฝากอ่ากดรอเนาะค่ะ พิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะ
รอ
ค่ะ
เพราะว่าจะมีโค้งสุดท้ายก็คือ ตัวเลขแต้วก็อาจจะบ่มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีแค่ว่าวงกลมให้เพิ่มบ่ฮู้ว่าสิวงกลมตัวใดเนาะค่ะก็พิมพ์คำว่ารอไว้ค่ะ
ค่ะ
รอไว้
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ของน้องแต้วนี่มีเลขจับปิงปอง
หมดหน้า
แล้วก็เลขถูก
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็เลขรถยางแตกแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ่ะสรุปตัวเลขอีกชุดหนึ่งค่ะพี่ที่ว่ามีตัวใดแน่
อ่า ตัวเลขเนาะค่ะ
เอาเลขชอบอย่างเดียวเลย
ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่ที่จับปิงปองได้เนาะค่ะอยู่พุ่นก็คือห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ ห้าเก้าเจ็ด
เนาะค่ะ ค่ะแต่เส้นจะจำไปบอกก็คือศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสามที่แต้วปล่อยไป
ค่ะ
เลขที่ชอบก็คือเจ็ดห้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อ่า เนี่ยแหละทะเบียนรถ
ทะเบียนรถยางแตกพี่น้อง
นี่ทะเบียนรถ
สดสดร้อนๆมือนี่นะคะ
แล้วก็จุดธูปได้เนาะค่ะ จุดธูปได้วันนี้นะคะ จุดธูปได้ก็คือเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดเลขถูก
ค่ะ ค่ะ
ที่แน่ๆอย่าลืมพี่น้อง
แต่อย่าลืมนะคะธูปแตกนะคะธูปแตวแตกเด้
ทูบกระแตกยางรถกระแตก
ทูบแตกทูบแตกยางก็แตกทูบก็แตก
ธูปก็แตกยางรถก็แตก
อันไหนแตกกันแน่ครับสามตัวนี้หรือเปล่าแตกเนี่ย
โอ้โหละตัวได้ตัวหนึ่งละแตกแท้แน่นอนของแต้ว
นะตัวใดตัวหนึ่งก็แตกแค่
อ่าพี่น้องขอบคุณหลาย
จ้าขอให้ FC โชคดีค่ะค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ติดตาม
สวัสดี
ะ
กันเยอะๆนะครับ
ค่
ค่ะสวัสดี
FC นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีน้องแต้วด้วยครับผม
ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณน้องแต้วขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คงสิว่าแตกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะขอให้เดินทาง
จ้าพี่สวัสดีค่ะ
เจตังกับสิกลับ
ปลอดภัยค่ะ
ค่ะสวัสดีครับ
ค่ะกราบค่ะแม่ล่างค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยได้เจตังเด้อ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เดินทาง
จ้าคิดฮอด
กลับแล้วค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
คิดถึงได้มีโอกาสมาหากันมาเยี่ยมมาเล่น
กินนี่
อ่ะ
กลับแล้วนะคะ
นำกัน
โอเคเดี๋ยวจะกลับกันแล้ว
เจ๊ตังค์เลยครับ
ค่ะ
เจ๊ตัง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ